สวัสดีครับ ปี้น้องอา มาครับ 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 เอาหยังมากิ๋นแลง วันนี้ผมอยู่นอกสถานที่ครับ หนีโควิดมาเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาจะมาจัดเมนูครั้งแรก ต้มเปรตปลาไหลครับผม <laughs> บ่ใจ้คนเซาะว่าหากิ๋นครับผม หม้อมาเซาะนี่บ่ได้กิ๋นแล้วครับ ซื้อมาครับผมนี่ ครัวมาเรียบร้อยเนาะ กับบรรยากาศนะฮะ ริมสระในป่าเนี่ยครับ ปาลูกน้องมาตวยครับวันนี้ ไอชิโร่ มา เดี๋ยวเฮามาเยียะกั๋นนะครับ วัตถุดิบของเฮาในวันนี้นะฮะ ปลาไหลเนาะ ต๋ามชอบเลยครับผม พริกแห้ง หอมเตียม หอมแดงนะครับ ชูรส เกลือ กะปินิดหน่อย ผมเตรียมมาจากบ้านเนาะ สุดก่อนครับ เครื่องต้มก็จะมีจะไคร้ ข่านะฮะ พริกแดงครับ เพิ่มความเผ็ด ใบมะกรูดนะฮะ ใบก้อมก่อผมใส่ตวยนะครับผม ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ บะขาม บะขามส้มนะครับ บะขามอ่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาตุ๊บบะขามส้มใส่ อุ้ย สุดยอด แล้วก็แหมอย่างครับ ทีเด็ดของเฮา ส้มบะขูด อันนี้ก็หอมสุดยอดเหมือนกั๋นครับ ไป ผ่อวิธีทำกั๋นเลยครับ ช่วงนี้ฝนตกใหม่ครับ หลัวมันเปียะเนาะ ฟืนมันเปียะนะครับ เฮาก็ต้องใจ๊แก๊สปิกนิกแล้วครับนี่ ต๋ามแก๊สกั๋นเลยครับ ตั้งหม้อลงไป น้ำบ่ดายครับผม ใส่ลงไป เมนูกิ๋นต้งกิ๋นป่าครับ เฮาก็บ่ต้องพิถีพิถันหยังมากเนาะ ซอยหยาบๆ ต๋ามสไตล์นะครับผม จะไคร้เนาะ ใส่หลายๆ ครับ เขียงก็บ่ได้มาตวยครับ <laughs> ใจ๊ขอนไม้นิดเนาะ แล้วก็ข่าครับผม ข่าอ่อนเนาะ ซอยต๋ามชอบเลยครับนี่ ใส่แล้วนะครับ เหมาะ มะขามส้มก็เดี๋ยวเฮาตุ๊บละไว้ก่อนเนาะ ยังบ่จะใส่เตื้อนะฮะ ตุ๊บไว้ก่อน น้ำในหม้อก็เริ่มเดือดแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่เครื่องกั๋นเลยครับ หอมแดง หอมเตียม พริกแห้งเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ ข่า จะไคร้ ตี้ซอยหยาบๆ ไว้ครับ ใส่ลงไป ใส่เครื่องนักๆ ครับ เมนูนี้ ใบมะกรูด ใส่ไปต๋อนนี้นะครับ โอ้โห แค่นี้ก็หอมสุดยอด ซุปก้อนครับผม สักสองก้อน ชูรส เกลือ แล้วก็กะปิครับผม ใส่ลงไป พริกแดง พริกหนุ่มนะครับ จะบุบก็ว่าบ่บุบก็ได้ครับ ใส่ลงไป น้ำซุปของเฮาก็เดือดแบบสุดยอดแล้วครับ ป๋าเยียน ใส่ลงไปเลยครับ มีไส้มันครับผม มะขามส้มครับผม เพิ่มความส้มใส่ลงไป มะขามส้มตี้ใส่ไปก็มีความส้มความหอมออกมาแล้วนะฮะ มะกรูดครับผม ใบก้อมก้อนะฮะ บ้านเฮามีผักอีตู่เนาะ ใส่ใบก้อมก้อแตนฮะ ผักชีฝรั่งนะฮะ ผักชีใบเลื่อยเนาะ หอมป้อมเป้อ ใส่ลงไปครับ แต๊ๆ แล้ว ต้มเปรตปลาไหลแค่นี้ก็สุดยอดนะครับ แต่ถ้าหื้อจะสุดยอดไปกว่านั้นก็ ใส่พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงลงไปครับ เพิ่มความหอมมาแคน เพิ่มความเผ็ดเนาะ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงครับ แกะกระปุกออกมาเลยครับผม หนึ่งกระปุก 250 กรัมนะครับ 80 บาทบ่ดายครับ ใส่ซา ใส่ลู่ ใส่ลาบ ใส่ก้อยอีสาน ใส่เมนูเหนือก็ได้ อีสานก็ลำเนาะ นอกจากจะใส่เมนูลาบซาได้แล้วก็เมนูนี้เลยครับ ผมตักใส่ไปสักประมาณนี้ เพิ่มความหอมนะฮะ เสร็จแล้วก็ตักต้มเปรตปลาไหลใส่ลงไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดแก๊ส มานี่ นี่ฮะ โอ้โห อุ้ย ฮ้อน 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 พอครับ เฮากวนหื้อพริกลาบออกมานะฮะ หน้ามันแดงเข้าไปแหมครับ ดู โอ้ ไป จิ้มกั๋นเต๊อะ นี่นะครับ เจ้าตี้เจ้าตางมากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะครับ อยาก มาครับ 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 ปี้น้องอามาจิ้มต้มเปรตปลาไหลสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงครับผมครับ ลืมเอาจ๊อนมาครับ <laughs> ใจ๊ปากเลยละครับ ปี้น้องนะครับ เหมาะ อู้ มันหอมพริกลาบ เข้มข้นเผ็ดขนาด อู้ สุดยอด อุ้ย หอมนะครับ โอ้ มันหอมพริกลาบแต๊ๆ เผ็ดตวยเนาะ ฮ้อน เปื่อยหมดครับ เนี่ย เปื่อยหมดขนาดเลย โอ้ หวานจวก ปลาไหลใหม่ๆ หวานจวก ถ้าบ่สะใจ๋นะฮะ นี่ จ้ำได้เลย เหมาะเกิน เด็ดแต๊ๆ ครับ ปี้น้องอา เมนูนี้ ใผสนใจ๋สั่งซื้อพริกลาบนะครับ สนับสนุนทุนในก๋านเยียะคลิปหื้อเพจเอาหยังมากิ๋นแลงเนาะ สั่งซื้อตั๊กแชทเต้าอั้นเน่อ ผมบ่ได้กลับมาอ่านคอมเมนต์ย้อนหลังนะครับ ช่วงนี้เลี้ยงลูกน้อยครับผม สนใจ๋สั่งซื้อตั๊กแชทหาผมเลยครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เผ็ดสะใจ๋มากฮะ